ใครต้องการเงินกู้เพราะว่าการเยียวยาไปไม่ถึงคุณนะครับแล้วต้องเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยน้อยซึ่งถูกกฎหมายด้วยนะครับที่ประชุมครม.วันนี้จำให้ดีนะครับเขาใช้คำว่าโครงการสินเชื่อกู้ภัยโควิด -19 อนุมัติวงเงิน 20,000 ล้านนะครับแบ่งให้2ธนาคารด้วยกันคือธนาคารออมสินและธกส.นะครับ ให้2ธนาคารนี้ปล่อยกู้ให้กับประชาชนแล้วก็เกษตรกรนะครับคนละ 10,000 บาทด้วยกัน กู้ไม่เกิน3ปีนะครับ ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย6เดือนด้วยกัน ดอกอยู่ที่เท่าไหร่ดอกไม่เกิน 0.35% ต่อเดือนครับ หลายคนบอกว่าเริ่มกู้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวรอออมสินกับธกส.เขาออกมายืนยันความพร้อมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มติครม.เพิ่งออกมาสิ้นสุดการกู้ก็คือ31ธันวาคมปี 2564 นะครับ